สิบแปด มกราคม วันกองทัพไทย วันกองทัพไทย เป็นวันที่ระลึกในวาระที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงกระทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชาของพม่า โดยถือเอาวันที่ สิบแปด มกราคมของทุกปีเป็นวันกองทัพไทย ตามการคำนวณจากเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ ระบุว่าพระองค์กระทำยุทธหัตถีในวันจันทร์แรมสองค่ำเดือนยี่ปีมะโรงจุลศักราช เก้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งคำนวณได้ตรงกับวันที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า เดิมกระทรวงกลาโหมได้กำหนดให้วันที่ แปด เมษายนของทุกปีเป็นวันกองทัพไทย ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ได้เปลี่ยนโดยให้ถือเอาวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม เป็นวันกองทัพไทย ตามมติของคณะรัฐมนตรีในสมัยนั้น ภายหลัง ได้มีนักประวัติศาสตร์หลายท่านได้ตรวจสอบและพบว่าวันที่ทรงกระทำยุทธหัตถีนั้น แท้จริงแล้วไม่ได้ตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม แต่น่าจะตรงกับวันที่ สิบแปด มกราคม ทางราชการยังคงถือเอาวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม เป็นวันกองทัพไทยต่อไป จนกระทั่งวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คณะรัฐมนตรี มีมติเห็นชอบ ตามที่กระทรวงกลาโหมเสนอ ให้เปลี่ยนแปลงกำหนดวันกองทัพไทย จากวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม เป็นวันที่ สิบแปด มกราคมของทุกปี และอนุมัติให้เป็นวันหยุดราชการของกระทรวงกลาโหม ตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี เรื่องกำหนดวันกองทัพไทย และวันสถาปนากระทรวงกลาโหม ลงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ในปัจจุบัน วันที่ สิบแปด มกราคม จึงถือเป็นวันยุทธหัตถี วันสมเด็จพระนเรศวรมหาราชหรือ วันกองทัพไทย
ความเคารพ ธงชัยเฉลิมพล ลงหน้า ลง วันทยา ยกอก
ให้ทหารทุกนาย กล่าวคำปฏิญาณตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้าพันเอกอนุวัฒน์ปัญญานันท์
พลตรียากรจันทรา ขอกระทำสัตย์ปฏิญาณว่า
ขอกระทำสัตย์ปฏิญาณว่า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จักยอมตาย
จะยอมตาย
เพื่ออิสรภาพ
เพื่ออิสรภาพ
และความสงบแห่งประเทศชาติ
และความสงบแห่งประเทศชาติ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จักอยู่ในศีลธรรมของศาสนา
จะอยู่ในที่ธรรมของศาสนา
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จักเทิดทูนและรักษาไว้
จะเทิดทูนและรักษาไว้
ซึ่งพระบรมเดชานุภาพ
ซึ่งพระบรมเดชานุภาพ
แห่งพระมหากษัตริย์เจ้า
แห่งพระมหากษัตริย์เจ้า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จักรักษาไว้
จะรักษาไว้
ซึ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตย
ซึ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จักเชื่อถือผู้บังคับบัญชา
จะเชื่อถือผู้บังคับบัญชา
และปฏิบัติตามคำสั่ง
และปฏิบัติตามคำสั่ง
อย่างเคร่งครัด
อย่างเคร่งครัด
ทั้งจักปกครองผู้ใต้บังคับบัญชา
ทั้งจากปกครองผู้ใต้บังคับบัญชา
ด้วยความยุติธรรม
ด้วยความยุติธรรม
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะไม่แพร่งพรายความลับ
จะไม่แพร่งพรายความลับ
ของทางราชการทหาร
ของทางราชการทหาร
เป็นอันขาด
ไม่ได้ขาด ชัยโย ชัยโย ชัยโย
และในระหว่างนี้ครับกองพลทหารม้าที่หนึ่งได้จัดเฮลิคอปเตอร์ทั่วไปหนึ่งห้าสี่เพื่ออัญเชิญพระพุทธเมตตาเสนานาถเป็นมิ่งมงคลประพรมน้ำพระพุทธมนต์ให้กับผู้ร่วมพิธีทุกท่านพร้อมโปรยข้าวตอกดอกไม้ เพื่อเป็นสิริมงคลในการร่วมพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพลและสวนสนามในปีนี้